เมื่อขบวนรถไฟหยุดลง เรนลืมตาขึ้นอีกครั้งในโลกที่ไม่เหมือนเดิม ที่นี่คือสถานีปลายทาง มันคือสถานีของวิญญาณ นี่มันที่ไหน ทุกอย่างเงียบงัน ราวกับไม่มีใครอาศัยอยู่ แต่เบื้องหน้าคือปลายสถานีเขียนไว้ว่า โยมิ เอคิ สถานีแห่งการรอคอย มิกินยืนอยู่ข้างเขา เงียบนิ่ง แต่ดวงตาไม่ละจากอุโมงค์เบื้องหน้า เหมือนมันรู้ว่าต้องไปต่อ เราจะหาทางกลับได้ยังไง
กลับไม่มีใครกลับจากที่นี่
จู่ๆหมอกดำก็พุ่งมาจากรางใต้ดิน ก่อนจะรวมตัวกลายเป็นเงาร่างหนึ่ง ชายใส่ชุดเจ้าหน้าที่รถไฟ ใบหน้าไม่มีปาก ไม่มีตา มีแต่รอยยิ้มยืดกว้าง
ใครที่ขึ้นมาที่นี่ต้องแลกด้วยความจำหรือความรัก เลือกสิเธอ
หมายความว่ายังไง
เลือกลืมแม่ของเจ้า แล้วกลับไปเป็นเด็กธรรมดา หรือเก็บเธอไว้ในใจ แล้วอยู่ที่นี่ตลอดไป เช่นเดียวกับมิกินที่เลือกจะไม่ลืมเจ้าของของมัน
เรนมองมิกิน ไม่ส่งเสียง ไม่เร่งรัด แค่รอ อย่างที่มันทำมาตลอดชีวิต แววตาของมันคือคำตอบ มันไม่เคยคิดทิ้งใคร แม้กระทั่งต้องติดอยู่ในโลกที่ไม่มีเวลา งั้นผมจะเลือกเหมือนมัน ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน แสงจากรางรถไฟเปลี่ยนเป็นสีขาวจ้า เสียงหวูดรถไฟกรีดร้องดังขึ้นเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว เรนหมดสติก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เหลือเพียงเสียงหนึ่งกระซิบอยู่ข้างหูเขา ขอบใจนะที่ไม่ลืมแม่ เรนลืมตาตื่นบนเตียงในโรงพยาบาลร้างเก่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเสียงลม และมิกินที่นั่งเฝ้าอยู่ปลายเตียง มิกิน นายกลับมาแล้วเหรอ มิกินเลียมือเขา มันยังอยู่ และทุกสิ่งกลับสู่ความสงบ สถานีปลายทางนั้นไม่ใช่ที่ที่เราจะไปตลอดกาล มันคือทางผ่าน เพื่อถามใจตัวเองว่าอะไรที่เราจะไม่ยอมลืม และในโลกที่หมุนเร็วเกินไป บางครั้งความรักที่ไม่ยอมเดินต่อคือสิ่งเดียวที่รั้งวิญญาณไว้ สถานีปลายทางคือที่ที่คุณได้พบคำตอบว่าการรอคอยคุ้มค่ากับความทรงจำแค่ไหน